ขอนอบน้อมเอาคุณพระแก้วเจ้าตังสามประก๋าน อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณป้อคุณแม่ คุณครูบาอาจ๋ารย์ คุณศีลธรรมกรรมฐานจงมาปกห่มฮักษาครูบาอาจ๋ารย์ พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูป ปกห่มฮักษาป้อออกแม่ออกศรัทธาต้านสาธุชนคนดี ผู้สนใจ๋ใฝ่ในธรรมทุกท่าน ได้เวลาแล้วเน้อ ได้เวลาแล้ว เถิงเวลาแล้ว ได้เวลาสำหรับก๋านฮับฟังธรรมะ อันเป๋นสาระประโยชน์ตางด้านพระพุทธศาสนา น้ำธรรมกำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาปะมาปบมาอู้มาเล่าสู่บรรดาป้อแม่ศรัทธาญาติโยม ต้านสาธุชนคนดีตังหลายแล้ว อรุณสวัสดิ์ก่อมใจ กุเตื้อนี่จะจัดรายการเมื่อเจ๊า ตีสามตีสี่นี่ก็อรุณสวัสดิ์ ถ้าจะนอนก็ต้องลาตรีสวัสดิ์ ถ้าเป็นเวลานี้ก็ ก็สวัสดียามค่ำคืนนี่เนาะญาติโยมทั้งหลาย สวัสดียามค่ำคืน ปะกันในรายการอู้จ๋าภาษาธรรมกำเมือง เป็นประจำทุกวันพุธ เวลาสองทุ่มถึงสี่ทุ่ม ทุกวันพุธต้นเดือน แล้วก็วันพุธสุดท้ายของเดือน พุธที่หนึ่ง สัปดาห์ที่หนึ่ง แล้วก็วันพุธสัปดาห์สุดท้าย ที่อาตมาภาพจะได้มาปะศรัทธาญาติโยม แล้ววันพุธต้นเดือนนี้ก็จะถวายเวลาให้กับท่านพระอาจารย์ไมตรีคเวสโก วัดพระพุทธบาทตากผ้า ท่านจะได้จัดรายการในเวลาสองทุ่มเกิ่งจนถึงเวลาสี่ทุ่ม เป็นประจำทุกวันพุธ ในวันศุกร์ก็ตีห้าถึงหกโมง ในวันศุกร์ ก็เจิญญาติโยมทั้งหลายติดตามรับฟังกัน หลายสถานี เปิ้นก็ฮับสัญญาณแล้วตอนนี้ หลายสถานีก็ ยังคงรอเวลา บางสถานีก็สองทุ่มสิบห้าบางสถานีก็สองทุ่มเช้า บางสถานีก็สองทุ่มครึ่ง ฉะนั้นอาตมาภาพก็เลยมาเข้ารายการคั่นเวลาก่อน ถ้าเป็นหนังเป็นภาพยนตร์เป็นละครก็เป็นหนังตัวอย่าง เนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เตรียมที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่อง ซึ่งวันนี้ก็จะมี ผู้ร่วมรายการคือท่านอาจารย์ไมตรีคเวสโกก็รอแหมสักกำหนึ่ง ท่านจะได้ จัดรายการให้ญาติโยมได้ฟังกัน ช่วงสามสิบนาทีแรกนี้ อาตมาภาพ จะได้นำเสนอสาระให้กับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ยินได้ฟังก่อน วันนี้ คือหัวข้อว่า ฮับผิดชอบร่วมกันสังคมถึงจะเป็นสุข ญาติโยมท่านทั้งหลาย เป็นธรรมดาของมนุษย์ที่อาศัยอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ จะต้องทำกิจกรรมร่วมกันอยู่ตลอดเวลา ต้องเปิ่งปาอาศัยกัน แต่ละชีวิตต่างก็ต้อง ที่ เสริมสร้างความสุข ต้องการเสริมสร้างความสุขความมั่นใจความปลอดภัยให้กับตัวเอง สังคมก็เลยเป็นที่ ศูนย์รวมทางความคิดที่คนเฮาได้สร้างขึ้นมา เพื่อเสาะแสวงหาคำตอบกูอย่างให้กับตัวเก่า สังคมในทุกระดับชั้นเป็นแหล่งรวมคนหลายๆคนเข้าด้วยกัน ในจำนวนผู้คนเหล่านั้น แต่ละคนแต่ละท่านต่างก็มีชีวิตมีจิตวิญญาณ มีความรู้สึกนึกคิดมีจุดหมายปลายทางที่แตกต่างกันไป โดยเหตุนี้ญาติโยมทั้งหลาย บางครั้งบางที ก็ยะให้สังคมต้องเกิดปัญหาขึ้นมา มีความสับสนวุ่นวาย เนื่องมาจากความแตกต่างทางความคิดของแต่ละคน ซึ่งเมื่อใดก็ตาม ที่สังคมมีปัญหาขึ้นจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม คนที่ทำหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้หมดไปเสี่ยงไป ก็บ่ใจไผที่ไหน เป็นหน้าที่ของทุกคน ที่เป็นสมาชิกในสังคม ที่จะต้องช่วยกันสามัคคีร่วมใจกันแก้ไขปัญหา แล้วก็พัฒนาสังคมของตัวเองให้ดีมีความเจริญก้าวหน้า ท่านผู้ฟังญาติโยมทั้งหลายสังคมที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้ คงจะมีความสงบสุขแล้วก็น่าอยู่นักกว่านี้ ถ้าสมาชิกในสังคมแต่ละคนนี้ มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โอบอ้อมอารี เสียสละ วางความหันแก่ตัวลง ละโทษข้อบกพร่อง สิ่งที่บ่เหมาะบ่ควรที่เกิดขึ้นจากการดำเนินชีวิตด้วยความประมาท ก็ ยกอภัยให้กัน พร้อมทั้งน้อมนำเอาหลักธรรมคำสอนทางด้านพุทธศาสนา มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ชีวิตก็จะมีแต่ความเจริญ โทษอันใดข้อบกพร่องอันไหนความผิดพลาด ที่เกิดจากความประมาทในการดำเนินชีวิต อาจมีในบางเทื่อบางครั้ง อย่างจากคนที่เคยนอน ตื่นเมื่อเช้าก็กลายเป็นคนนอนตื่นสาย จากคนที่เคยซื่อสัตย์สุจริต ก็กลายเป็นคนคดโกงหลอกลวง จากคนที่เคยขยันหมั่นเพียร ก็กลายเป็นคนเกียจคร้าน จากคนที่มีความรับผิดชอบก็กลายเป็นคนเหลวไหล จากคนที่เคยน่าไว้ใจ กลายเป็นคนที่บ่น่าไว้ใจ จากคนที่เคยมีน้ำใจเอื้อเฟื้อแก่คนทั่วไป ก็มากลายเป็นคนหันแก่ตัว อู้โดยสรุปก็คือ จากเดิมที่เคยเป็นคนดี ก็กลายเป็นคนบ่ดี สิ่งเหล่านี้ล้วนมีผลเสียโดยตรงต่อตัวเก่า แล้วอาจจะมีผลเกี่ยวเนื่องต่อบุคคลอื่นขยายผลเสียไปสู่สังคมได้ คนที่เกี่ยวข้องผู้ปรารถนาดี เมื่อพอหันโทษอันจะเกิดขึ้น ควรจะว่ากล่าวตักเตือน แนะนำด้วยการอู้สิ่งที่ดี อู้กันด้วยความฮักความปรารถนาดี หูจักการอู้ให้กำลังใจกัน แล้วในยามที่มีภัยต้องล้มลง ต้องพบกับความทุกข์ ความผิดหวัง ความเศร้าหมองต่างๆ ต้องบ่มีการอู้ซ้ำเติมกัน บ่มีการนินทาว่าร้ายทั้งต่อหน้าและลับหลัง พร้อมทั้งให้กำลังใจ นำสิ่งตี้ดีมีประโยชน์หื้อกั๋น สังคมเฮาก็จะปบแต่ความสงบสุขอย่างแน่นอน นั่นคือก๋านฮับผิดชอบร่วมกั๋น ญาติโยมท่านสาธุชน ความดีเฮาก็ต้องเฮ่งทำ เฮ่งยะเฮ่งทำนะ ญาติโยมมีสติในการพิจารณา ผู้มีสติย่อมมีความเจริญทุกเมื่อ ผู้มีสติย่อมได้ความสุข วันหนึ่งคืนหนึ่งของผู้มีสติ จะเป็นวันที่ดีคืนที่ดี ผู้ที่มีสติหรือว่าความมีสติยังบ่คุ้มครองตัวเองให้พ้นจากภัยได้ ผู้ใดมีใจยินดีในความบ่เบียดเบียนผู้อื่นตลอดเวลา บ่ว่าเมื่อวันบ่ว่าเมื่อคืนใจของคนนั้นก็มีส่วนแห่งเมตตาในสรรพสัตว์อยู่ ผู้นั้นย่อมบ่มีเวรมีมิบ่มีภัยต่อไผญาติโยมท่านทั้งหลาย คำว่าสติก็คือความระลึกได้ ตัวนี้ใจกู้กับคำว่าสัมปชัญญะ คือความรู้ตัวอยู่เสมอ สติเป็นไปในกิริยาที่ยะที่ทำ กิริยาที่อู้ กิริยาที่นึกคิด คือก่อนจะทำกิจการอย่างใดอย่างหนึ่งก็ให้ระลึกนึกเหียก่อน แล้วถึงจะทำถึงจะอู้ถึงจะคิด คนผู้ที่ทำผิดอู้ผิดกึดผิดก็เพราะว่าขาดสติ สตินี่ญาติโยมเป็นไปในกิริยาที่จำ คือกิจการใดที่ทำไว้แล้ว กรรมใดที่อู้ไว้แล้ว เรื่องใดที่ได้คิดตกลงในใจแล้ว ถึงแม้จะล่วงกาลเวลามาเมินยาวนาน ก็ระลึกนึกถึงกรรมที่อู้เรื่องที่กึดไว้บ่ลืมเลือน บุคคลที่ทำแล้วอู้แล้วลืมไปเหีย บ่อาจจะนำมาเทียบเคียงกับกิจที่จะทำกรรมที่จะอู้เรื่องที่จะกึดต่อไป เพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหาย อันนั้นก็เพราะว่าขาดสติ ส่วนสัมปชัญญะ ความรู้ตัวอยู่เสมอนั่น เป็นไปในขณะที่กำลังทำ กำลังอู้ กำลังคิด คือรู้สึกตัวอยู่เสมอว่ากำลังทำ อู้คิดอะหยังอยู่ คือทำอู้คิดถูกแล้วก็รู้ ทำอู้คิดผิดก็รู้ เมื่อรู้ว่ากำลังทำกำลังอู้คิดถูก ก็ฮื้อทำ อู้คิดอย่างนั้นอย่างนั้นทำไป เมื่อรู้สึกว่า ตัว กำลังทำกำลังอู้กำลังกึดไปในทางที่ผิด ก็ฮื้อหยุดเหีย บ่ฮื้อทำบ่ฮู้อู้ฮื้อกึดต่อไป ความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าตัวเองมีภาวะเป็นอย่างใด มีหน้าที่มีกิจที่จะต้องทำอย่างพ่องก็ฮื้อปฏิบัติฮื้อสมกับภาวะกับหน้าที่ที่ตัวเองอยู่ตัวเองเป็น บ่ได้บกพร่องบ่ผิดพลาดบริบูรณ์ เพราะมีสัมปชัญญะควบคุม ญาติโยม คนที่บกพร่องต่อหน้าที่ มีความเสียหายเกิดขึ้นตึงตัวเก่ากับคนอื่นเพราะว่าขาดสัมปชัญญะ บ่มีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่ากำลังทำกำลังอู้กำลังคิดอะไรอย่างอยู่ ก็เลย ทำก็เลยอู้ก็เลยกึดไปในทางที่ผิด ก็เลยเป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อนตึงตัวเองตึงคนอื่น สติแล้วก็สัมปชัญญะนี้ก็เลยมีประโยชน์ต่อทุกคน สติสัมปชัญญะตึงสองอย่างฮ้องว่า ธรรมมีอุปการะนัก คือผู้ที่มีใจ มีสติสัมปชัญญะเข้ากำกับอยู่เสมอแล้ว ย่อมประพฤติกายวาจาใจในทางที่ถูกที่ควร ย่อมได้รับผลคือความสุข ความเย็นใจบ่เดือดร้อน สติสัมปชัญญะเป็นธรรมที่มีอุปการะนักแก่ทุกคน คนมีปัญญาอันเลิศมีการศึกษาดี มีหน้าที่การงานดีแต่มี เอ่อถ้าว่ามีสติมีปัญญาฟุ้งซ่าน บ่มีสติเป็นเครื่องยับยั้ง ก็จะเป็นคนที่ ลักษณะที่ว่า ฉลาดแต่ขาดเฉลียว กลายเป็นผู้ที่ทะนงตัวเอง นะ คนอื่นสู้ตัวเองบ่ได้เนี่ย เมื่อมีความทะนงตัวเอง ความผิดพลาดขาดความรอบคอบ ก็จะเกิดขึ้น แล้วก็เป็นผลเสียหายแก่ตัวเองแก่คนอื่น ถ้าผู้มีปัญญามีสติกำกับอยู่ ก็จะรู้จัก นะยับยั้งบ่ให้เกิดความเสื่อม สติเป็นเครื่องระลึก ก่อให้เกิดความนึกคิดก่อนจะทำก่อนจะอู้ เป็นไปให้รอบคอบ สามารถที่จะประกอบกิจน้อยใหญ่ให้เป็นไปด้วยดีแล้วก็บ่มีความผิดพลาดเกิดขึ้น ศรัทธาญาติโยม เอาละญาติโยมท่านสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้อู่ได้จามาก็ขออนุโมทนา กับพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังรายการ นะญาติโยม ในช่วงห้วงเดือน พฤษภาคมเนี่ย เป็น เดือนสำคัญของเจ้าพุทธ เดือนแห่งวันวิสาขบูชา นะศรัทธาญาติโยม เฮาควรจะหันมา มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันบ่ว่าวัตถุสิ่งของ โดยที่บ่หวังผลตอบแทน อย่างการช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยพิบัติ การแปลงถนนหนทาง แปลงขัวแปลงสะพานแปลงโรงพยาบาลสร้างโรงเรียน นะสร้างสิ่งที่มันเป็นสาธารณประโยชน์ ขุดน้ำบ่อก่อศาลาอย่างที่ คนเมืองเขาจังว่ากัน เพื่อให้คนหมู่มากได้ใจสอย ความมีน้ำใจ ยอมรับความคิดความหันของคนอื่น การแนะนำในสิ่งที่เป็นประโยชน์โดยที่บ่หวงแหน แนะนำหลักธรรมในการดำเนินชีวิต อาศัยหลักธรรมประสบการณ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจ การเสียสละสุขตัวเองเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เพื่อประโยชน์ส่วนรวมเพื่อประโยชน์สังคม การเสียสละสิ่งที่บ่เป็นประโยชน์เล็กน้อย เพื่อประโยชน์ที่นักกว่า เป็นการสละกิเลสออกจากใจ นึกถึงการเสียสละที่ผ่านมา เป็นอารมณ์แห่งกรรมฐาน เมื่อได้ปฏิบัติธรรม จะอุดหนุนใจของเฮาให้เบิกบาน เกิดปีติอิ่มเอิบ ต่อจากนั้น ก็จะเกิดความสงบกายสงบใจ มีใจตั้งมั่นแน่วแน่ ยะหื้อประกอบหน้าที่การงานได้ผล เมื่อเฮานึกถึงการเสียสละของตน ปฏิบัติอยู่เป็นนิจ พิจารณาว่าเออเป็นบุญญาลาภของเฮาโดยแท้ เฮาได้ปฏิบัติดีแล้ว คนอื่นถูกความตระหนี่รุมเร้าเผาใจ แต่เฮาบ่ได้เป็นอย่างอั้น เฮาบ่ได้มีใจ ในด้านตระหนี่ มีอัธยาศัยยินดีในก๋านเสียสละ ใผต้องก๋านขอเฮาปอใจ๋ในก๋านหื้อแล้วแบ่งปัน เมื่อนึกอยู่อย่างนี้ ใจ๋จะบ่ถูกราคะโทสะโมหะลุมเร้า คนเฮาญาติโยมตั้งหลายความมีน้ำใจเนี่ย มีอานิสงส์ ได้กำจัดความตระหนี่ความหวงแหน ความคิดกีดกันบ่ให้คนอื่นได้ดี เมื่อกำจัดความตระหนี่อย่างนี้ไป ย่อมมีผลทำให้ตัวเฮาเอง เป็นจิตที่ปลอดโปร่งบ่เครียดแค้น ความมีน้ำใจการเสียสละ เป็นปารมีธรรมอย่างหนึ่ง ญาติโยมที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็เคยทำ เป็นหลักที่ยั่งให้คนเฮามุ่งมั่นในการทำความดี ถึงแม้จะประสบปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมาย ก็บ่มีความหวั่นไหว มีจิตใจเสียสละ เอื้อเฟื้อด้วยวัตถุสิ่งของ สละความพอใจ ความขัดเคืองในใจออกไป นะ ก็เลยเนี่ยให้ดำเนินชีวิตเป็นไปอย่างสงบสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ญาติโยมอันเป็นผู้นำทุกระดับชั้น บ่ว่าผู้นำภายนอกผู้นำภายใน บ่ว่าฆราวาสพระโยม นะ ผู้นำทุกระดับชั้นนี่ต้องการเป็นผู้นำนักกว่าผู้นำโดยทั่วไป แต่การจะเป็นผู้นำในการทำหน้าที่การงานแล้วก็ครองใจคน ไม่ใช่เรื่องง่าย นอกจากคุณสมบัติเฉพาะตัวคือมีความรู้มีความสามารถเป็นที่ยอมรับแล้ว ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความเสียสละ ที่ประกอบด้วยเหตุผล บ่ใช่การเสียสละโดยที่บ่มีเหตุผล อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นสำคัญ ที่จะให้ผู้นำทุกระดับชั้น สามารถบริหารจัดการองค์กรหน่วยงานให้ประสบความสำเร็จไปได้ ญาติโยมคงจะเคยได้ยินคำชื่นชมผู้นำบางคน ซึ่งมีน้ำใจให้ผู้ตามให้ผู้น้อยให้ผู้ใต้บังคับบัญชา ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจ ในการทุ่มเทในการทำงาน ทำงานชนิดแบบว่า มอบกายถวายชีวิตเลยทีเดียวศรัทธาญาติโยมเนาะ เอ้า อู้จ๋ามาก็พอเวลา ก็ค้างแถมหกนาที กำเดียวญาติโยมจะได้ฟัง ท่านอาจารย์ไมตรีคเวสโก วัดพระพุทธบาทตากผ้า ตำบลมะกอก อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ญาติโยมท่านสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไผมีหยังจะอู้จะจาจะสนทนา ก็ว่าแจ้งผลการรับฟังก็ขอเจริญปอน ได้โทรศัพท์เข้ามาก่อน ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า แปด สาม หก หก สาม สอง สอง ศูนย์ เก้า เก้า แปด สาม หก หก สาม สอง สอง อ้าวโทรเข้ามาอยู่ที่ไหนตั้งใด อาตมาภาพอยู่กับญาติโยม ตึก สองทุ่มเกิงเนาะ กำเดียวสองทุ่มเกิงถึงสี่ทุ่มก็ฟังท่านอาจารย์ไมตรีต่อเนอะ ไผจะอูจะจาก็เจริญปอนก่อนที่อาตมาจะลาในเวลาที่หมดไปก็ประชาสัมพันธ์ วันที่แปดเนอะญาติโยม งานวางศิลาฤกษ์สร้างศาลาการเปรียญ ที่ทุ่งเศรษฐีสันตอตำบลบ้านโป่งอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย ในวันที่แปดนะเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายด้วย เจริญพร
เจ้าสันกำแพงได้ยินชัดแจ๋วเลยเนอะ
สันกำแพงโอ้ฟังร้อยสี่กะเนาะ
เจ้า เจ้าร้อยสี่
อืม ร้อยสี่
ได้ยินชัดเจนเลยเจ้า
โมทนา สาธุอ่าร้อยสี่เปิ้นจะฮับทุกวันพุธต้นเดือน เจริญพร
ครับกราบนมัสการครับ
อ้าวพี่อ้ายประจันเนาะ
ชัดเจนดีครับดอยหมอกครับผม
ดอยหมอกโมทนาเอาคนน้อยคนน้อยเนอะโยมเนอะเอาคนน้อย เจริญพร
ไหว้สาเจ้าครับพระคร
รายงานูตัวเลย
เออ อยู่แม่อยู่วังเป้าอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางเจ้าแม่
เกาะคาลำปางโมทนาสาธุเจริญพรจะไปกึดมนเนอะ
เจ้า
อ่ะเจริญพร อ้าวสายนิ่มอูตัดไปสายใหม่มาแทนเจริญพร
ค้าจังหวัดลำปางเจ้า
เจริญพรปิดวิทยุก่อน อ่าปิดอาตมาก็ปิดโยมเอาสายใหม่มาเจริญพร ไปเปิดวิทยุดัง
ไหว้สาเจ้าท่านพระครู
โทรจากไหน ฮะ
จากกาจุก
ที่ไหนก็
กาจุก
ต้าโจก ต้าโจกดอยหล่อเขาเนี่ย
เจ้า เจ้า
อ่าโมทนาสาธุไปเกิดเมินกะบอกครบครบกะวิทยุนี่ออกแปดจังหวัดภาคเหนือ เจริญพร
ไหว้สาท่านพระครูเจ้า ฟังอยู่เน้อ
เอารายงานตัวฟังอยู่เนอแล้วอยู่ไหน
แม่สลัดเจ็ดฟ้านอำเภอเมืองฝางจังหวัดลำปางเจ้า
อ่าโมทนาสาธุเจริญพรแจ่ซ่อนลำปาง เจริญพร
ไหว้สาเจ้า ท่านอาจารย์
ปิดวิทยุเห็นไหม แม่ปิดวิทยุ
สองแรงว่าน้ำเย็นฟังอยู่เน้อ
อืมโมทนาแม่กองแรง
จัดเย็นดี
เจริญพร
กราบไหว้สาเจ้าท่านพระครูหนองบัวสมุทรปราการแน่
อ้าวชัยปราการสายต่อไปเจริญพร
เจ้ากราบไหว้สาเจ้าท่านพระครูแม่สายเพียนกันนะยาฟังส่วนร้อยหกจุดศูนย์จากทางฟังชัดดีเนอร์ท่านเนอ
แม่สายพิน เมืองปานสายพินหน่อตงซานเจริญพร
ไหว้สาเจ้าปากตังเจ้นเขียนจังร้อยสี่ชัดเจนเจ้า
จางเคียน ร้อยสี่ขอบคุณเนออ่า
เจ้า เจ้าเจ้า
เออโทรบอกห้องอีกอะ โทรบอกห้อง เจริญพร
นมัสการครับอาจารย์
โทรจากที่ไหน
อาจารย์จิตครับ
ฮะ
อาจารย์จิตปางโมกครั้บ
โอ อาจารย์กิตปางโมกเชียงดาว นมัสการครับสายต่อไป
ครับ
เจริญพร
เจ้าไหว้สาเจ้า จะเจ้าโมจิตได้หล่อเด้อ
โทรจากไหน โมทนาตาโจกหมู่สิบดอยหล่อเจริญพร
ไหว้สาเจ้าแม่ฟ้องพงร้อนเจโฮม
แจ้ห่มลำปางเจริญพร
ฟังร้อยสี่
เจริญพร
กราบนมัสการเจ้าพระครูเจ้าจากแม่นาพรห้องป่างิ้วอำเภอเมืองป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเจ้า
โทรจากที่ไหน ป่างิ้วโมทนา อ้าวหมดเวลาตะอีก่อน <laughs> ตึกป่างิ้วเนอะโยม เอาละอาตมาจะลาศรัทธาไว้เต่าอี ก้อยฟังกันแถมใหม่ ในวันพุธเมื่อเจ้าเนาะญาติโยมท่านทั้งหลาย วันพุธเมื่อเจ้าก้อยมาปะกันแถมใหม่ รายการต่อไปก็ติดตามฟังท่านอาจารย์ไมตรีขเวสโก วัดพระพุทธบาทตากผ้าท่านก็จะมาปะศรัทธาญาติโยมต่อจากอาตมานี้ เวลาสองทุ่มครึ่งจนถึงเวลาสี่ทุ่ม อาตมาภาพขอนำรายการช่วงนี้จากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอบคุณสถานีวิทยุทุกแห่งที่รับสัญญาณ ปะกันแทใหม่ในวันพุธต่อไปเป็นประจำในเวลาเมื่อคืน เวลาสองทุ่มถึงสองทุ่มเกิงสามสิบนาที ที่อาตมาภาพจะเข้ารายการช่วงเมื่อค่ำยามคืนนี้ ปะกันในโอกาสหน้า ไผที่จะหลับจะนอนก็ตรวจตราบ้านจองเรียบร้อยล็อกก่อนล็อกยัง ไฟฟืนไฟกายังกาก็ตรวจตราเรียบร้อย เปิดวิทยุฟังไปตัวนอนฟังไปเนาะศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายเอาละต่อไปก็จะได้ เชื่อมสัญญาณไปหาท่านอาจารย์ไมตรีคเวสโกวัดพระพุทธบาทตากผ้า ได้นิมนต์ท่านได้นำเสนอจัดรายการให้กับ พ่อแม่ศรัทธาญาติโยมได้ฟังต่อไป สัญญาณท่านพร้อมแล้วนิมนต์เลยครับนิมนต์ครับ